สวัสดีครับพี่น้องเป็นขุนพล DkBA กลุ่มนี้เป็นกลุ่มกะเหรี่ยงพุทธนะพี่น้อง ที่แยกกลุ่มมาจากกลุ่มของนายพลนักขโมยแหละที่แยกมาไม่ใช่ทะเลาะกันนะพี่น้อง เขาไม่ได้ทะเลาะกันนะเขายังไปมาหาสู่กันนะปัจจุบันนี้กลุ่มกะเหรี่ยงพุทธที่เราเรียก DkBA เนี่ยน้องชาย นายพลนักขโมยเป็นผู้บริหารเป็นผู้ดูแลเป็นกลุ่มกะเหรี่ยงพุทธ น้องชายนักขโมยเป็นผู้ดูแลกลุ่มกะเหรี่ยงพุทธแล้วก็สามนายพลนี้ก็เป็น ร่วมรุ่นกับรุ่นพี่นักขโมยนะพี่น้องก็มีนายพลซันอ๋องนายพลจอแซดโบบี้ สามท่านนี้ก็รบกับพม่า ไม่เคยหยุดนะพี่น้อง มีนายพลซันอ๋องที่หยุดประมาณปี 2562 นะหยุดประมาณปีเศษๆนะพี่น้อง เอาทหาร ไปมอบให้พม่าเนี่ย จริงๆก็ทหารพวกนั้นก็เป็นทหารพม่าแหละพี่น้อง ไปว่าจ้างมาคนละไม่กี่ร้อยปลอมตัวเป็นทหารกะเหรี่ยงเลยเดี๋ยวไปมอบตัวกับพม่านะ มอบตัวเลยปีเศษๆไม่รู้ว่าแกคิดเรื่องอะไรนะอันนี้ก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นกลวิธีอย่างหนึ่งของนักรบนะทำไมจะต้องเอาทหารกะเหรี่ยงไปยอมสวามิภักดิ์พม่าใช่ไหม ก็เอาคนพม่าเนี่ยแหละมาปลอมตัวเป็นทหารกะเหรี่ยงแล้วก็ไปยอมแล้วก็หาปืนเก่าๆให้สัก 4-5 กระบอกก็ถือไว้นะพม่ามาได้โชว์ให้มันดูด้วยว่านี่คือทหารกะเหรี่ยงนะ กลยุทธ์ของแม่ทัพนายกองมันก็ต้องล้ำลึกนะพี่น้องอย่าไปเล่น เหมือนกล้วยๆนะไม่ใช่เขาต้องคิดได้ดีกว่าพวกเราเพราะรบกันมานานแล้วแผนการรบมันต้อง ดีกว่าชาวบ้านอยู่แล้วใช่ไหมเพราะชาวบ้านเขาไม่เข้าใจวิธีรบนะตื่นขึ้นมาทำมาหากิน แต่ว่านักรบวันๆเขาก็วางแผนนะจะเล่นมันยังไงพม่าเนี่ย เล่นมานานหลายปีแล้วทำไมมันจัดการไม่ได้สักทีหลายคนคงอย่าคิดนะ มันก็มีเกลือนะพี่น้องมีเกลือเป็นหนอนหนอนเป็นเกลือเนี่ยไอ้พวกทรยศหักหลังมันก็มีมันมีกันทุกกลุ่มแหละเพอเอิญไอ้เกลือตัวนั้นกับหนอนตัวนั้นน่ะดันมีอาวุธสงครามอยู่ในมือนะจะแก้ปัญหามันก็แก้ยากอยู่ แต่ว่า สามท่านนี้ก็เป็นกลุ่มกะเหรี่ยงพุทธก็ทุกวันนี้นายพลซันอ๋องกลับมา รบแล้วนะพี่น้องเริ่มมารบแล้วรบได้ หลายเดือนแล้วนะพี่น้อง เริ่มมารบจับไม้จับมือกับเพื่อนร่วมรุ่นนะ เพื่อนร่วมรุ่นนะสตรีทนะเป็นน้องนักขโมยนะเป็นน้องแล้วก็จอแซดนายพลจอแซดนายพลบอวี่เนี่ยก็ น่าจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นหรือก็ไม่รุ่นพี่รุ่นน้องนะแต่ว่าเขาก็อยู่กลุ่มเดียวกัน ก็แยก ไปเป็นหลายกลุ่มนะพี่น้อง แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะเขายังจับมือจับแขนจับขากันอยู่เขาไปมาหาสู่กันอยู่ ทุกคนก็ให้ความเคารพนายพลซันอ๋องนะคนที่อยู่ข้างบนนะพี่น้อง นายพลซันอ๋องนะ กว้างขวางในเขตกะเหรี่ยงรบไม่เคยหยุด ทุกวันนี้ก็ไปตลบข้างหลังนะพี่น้อง หลายคนคงไม่ได้ยินข่าวนะตาม Facebook ตาม YouTube ก็ไม่ค่อยมีแต่ว่าก็ไปถามพี่น้องที่เป็นกะเหรี่ยงนะว่านายพลสามท่านนี้ทำไมไม่เห็นข่าวเลย ไม่มีข่าวหลุดลอดออกมาเลย คนที่จะไปรบจะไปเล่นงานแบบตรงๆตรงๆนะพี่น้องเขาจะปรากฏเป็นสื่อออกข่าวเหมือนบีเจฟไม่ได้นะบีเจฟไปที่ไหนมันก็ออกข่าวโทร ออกข่าวออกเฟซออก YouTube ใช่ไหมว่าไปตรงนั้นตรงนี้แต่ว่าคนที่เขาตั้งใจจะเล่นงานจริงๆอ่ะวางแผนรบจริงๆวางแผนดักจริงๆอ่ะเขาจะไม่ปล่อยข่าวนะพี่น้องข่าวจะหลุดรอดว่ายกกำลังจากตรงนี้ไปตรงนั้น ไม่มีพี่น้องไม่มีเขาจะไม่หลุดเลยข่าวเล็กๆน้อยๆจะไม่หลุดเลยแม้แต่ลูกน้องที่เป็นทหารน่ะอนุญาตให้ถ่ายรูปถ่ายคลิปหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย เพราะว่าเวลาไปก็จะไปกันแบบเงียบๆถ้าไปแบบเงียบๆคือ ตั้งเป้าว่าจะเอามันจริงๆอ่ะ จะไม่ให้ข่าวมันหลุด จะไม่ให้ข่าวมันหลุดไปถึงหูพม่าเลยแม้แต่กลุ่มกะเหรี่ยงบางกลุ่มก็ยังไม่รู้เลยนะพี่น้องเวลากลุ่ม3กลุ่มนี้ที่เขาจะไป ดักเล่นพม่านะมันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะข่าวเนี่ยพี่น้องเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะ ถ้าเกิดมันหลุดออกไปใช่ไหมถ้ามันหลุดออกไปพม่ามันก็หาวิธีสกัดได้นะแต่ถ้าเราปิดข่าวให้เงียบนะ พม่ามันก็ไม่รู้เส้นทางเราพม่ามา มันมาเป็นขบวนอะไรพี่น้องเวลามันจะมามันก็เอารถ ขนทหารมาใช่ไหมมันก็เสียงดังบึ้มบั้มบึ้มบั้มยังไงมันก็มาตามถนนหนทาง กะเหรี่ยงเขาชำนาญพื้นที่เขาเป็นคนเจ้าของพื้นที่เขาก็ ต้องไปวางรอพี่น้องต้องไปดักรอนะรอเท่าไหร่ก็รอไป ต้องเล่นงานมันให้ได้ใช่ไหม เพราะว่าจะไม่เป็นกงเป็นข่าวพี่น้องก็อยากดูข่าวว่าไปรบอย่างนั้นไปรบอย่างนี้ทำไมไม่มีคลิปไม่มีรูปไม่มีภาพหลุดออกมา หลุดไม่ได้พี่น้องต้องปิดให้สนิทเลยอย่าให้มันรู้เลยว่าเราไปอยู่ที่ไหน ถ้าคนที่ไม่ยอมปล่อยข่าวเนี่ยพี่น้องเนี่ยแหละคือคนที่เอาจริงเอาจัง แม้แต่กะเหรี่ยงบางกลุ่มเนี่ยยังไม่รู้เลยนะพี่น้องโดยเฉพาะกลุ่ม KNU นะบางกลุ่มนะจะไม่รู้เลยนะว่า3กลุ่มนี้ก็ไปทำอะไรข่าวเนี่ยมันต้องปิดให้สนิทเลยนะพี่น้องไปเผยแพร่ให้คนนั้นคนนี้รู้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าไปเผยแพร่แบบนั้นคนนั้นรู้คนนี้รู้เดี๋ยวพม่ามันก็รู้ตามอีก ต้องปิดให้สนิท ถ้าจะเล่นงานมันจริงๆนะ ก็มีนายพลซันอ๋องนายพลจอซัดนายพลบูบี้เนี่ยมีกลุ่มก้อนกองกำลังนะพี่น้องเป็นของตัวเองอยู่ในสังกัดตัวเองนะ แยกออกมาจาก กลุ่มของนายพลนักขโมยนะแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันนะแค่แยกออกมาตั้งกลุ่มนะเพราะว่าอุดมการณ์ไม่ตรงกันนี่แหละ ถ้าหากหัวหน้าไปเซ็นสัญญาหยุดยิงกับพม่าเมื่อไหร่รับรองลูกน้องก็แตกออกไปอีกอะพี่น้อง ที่แตกออกมาไม่ใช่อะไรนะแตกออกมาจากนักขโมยนะคือว่า นายพลนักขโมยไปเซ็นสัญญาสงบศึกปี 2558 ลูกน้องกลุ่มนี้เขาไม่ยอมนะพี่น้องไม่ยอมพม่าแล้วก็ไม่ยอมรับการเซ็นสัญญาด้วย ไม่ยอมรับก็ขนลูกน้องออกไป พม่ามาก็ซัดตึมพม่ามาก็ซัดตึมเนี่ย นักขโมยก็ต้องเรียกมาอบรมใช่ไหม เขาฟังไหมเขาฟังทุกคำพูดแต่ว่าเขาไม่ทำตาม เรื่องอะไรก็จะทำตามเพราะว่า เขายังคิดว่า กะเหรี่ยงก็คือกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งนะของเขานะ จะให้คน สันดานไม่ดีอย่างพม่ามาปกครองเขาก็คงไม่ยอมรับอ่ะพี่น้อง เพราะว่า ถ้านึกถึงหน้าพม่าทีไรเขาก็นึกถึงพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่ถูกทหารพม่ามันเล่นงานอ่ะนะ เวลามันยิงปืนยิงระเบิดก็มาซัดใส่บ้านเรือนไหม้วายวอดไปนะเขาก็นึกถึงเรื่องนั้น พอนึกถึงเรื่องนั้นจะให้ไปสวามิภักดิ์พม่ามันก็ทำไม่ลงนะพี่น้อง ใครจะไปทำลงใช่ไหม ใครจะไปสวามิภักดิ์พม่าลงคอใช่ไหม ต้องเอาลูกตะกั่วนั่นแหละคืนไปให้มัน ก็นึกถึงพี่น้องของตัวเองอ่ะกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงอ่ะที่ถูกพม่ามันทำอ่ะ มันนึกถึงความเจ็บปวดต้องวิ่งหนีลูกปืนลูกระเบิดต้องลอยน้ำข้าม ต้องลอยข้ามน้ำสาละวินต้องลอยข้ามแม่น้ำเมย ต้องหนีพม่าหัวซุกหัวซนลูกน้องกลุ่มนี้เขาคิดถึงเรื่องนี้ทีไรนะมันเจ็บปวดนะพี่น้องเจ็บปวด เจ็บปวดยังไงยังไงก็ต้องสั่งสอนต้องเอาคืนให้ได้อะ มันร้ายมาเราก็ต้องตอบโต้กลับแบบหนักๆจะให้ยอมเหมือนใครบางคนเขาคงไม่ยอมหรอกพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของนายพลซันอ๋องนายพลจอซัดนายพลโบบี้นะเป็นกลุ่มกะเหรี่ยงพุทธก็รวมตัวกันแล้วก็ไป ตลบหลังพม่าก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ